อันอยากดูอะไร
ผมอะ หนูเหรอก็ดูเสื้อผ้ารถทั่วไปแต่ไซส์เรามันจะหมดแล้วอะ
อยากได้กางเกงอย่างเงี้ยใส่หน้าร้อน
เออ อันนี้เสื้อผ้าของ M&S ตอนนี้อยู่ที่ M&S
M&S เสื้อผ้าที่แบบว่าคุณภาพดีกว่า Primark ราคาแพงขึ้นมาหน่อยแต่คุณภาพดีใช้ได้นานแล้วก็ แบบว่า เหมาะกับคนแก่ผู้ดีอังกฤษนิดๆไม่ค่อยเหมาะกับวัยรุ่น
เพราะ
แต่ก็วัยรุ่นก็มี ต้องเลือกดูดีๆ แล้วก็ตอนเขาขายใหม่ๆอ่ะช่วง season มาจะแพงมากเราต้องรอให้มันใกล้หมด
ใช่
season แล้วมันจะลดราคา
ใช่
คนอังกฤษเขาจะทำอย่างนี้ซื้อปีนี้ไว้ใส่ปีหน้า น่ารักเนี่ยแอม
ใช่แต่ขามยาวอ่ะ
ก็มันไซส์ใหญ่เอ้ยเบอร์8ไม่เท่าไหร่
เบอร์ 8แต่ว่าไซส์ยาวไม่ใช่เลกูล่าไม่ใช่ช็อตน่าจะลอง
7.99 ใส่ได้เนี่ย
แต่ได้หนูไม่ได้ เนี่ยจริงๆตอนนี้เหลือแค่นี้มันก็
ที่การซื้อเสื้อผ้าที่อังกฤษคือต้องดูรู้ไซส์ตัวเอง แล้วก็ดูไซส์ตรงนี้นี่ไซส์8ไซส์ 6ไซส์8ไซส์20
อืม
22อะไรเนี่ย
อืม
สำหรับMarks and Spencer ใส่ไซส์6ได้ ไซส์8ใหญ่ไป
อืม
ยิ่งเป็นพวกเดรสพวกกระโปรงอะ ไซส์8ใหญ่ไป
น่ารักไหม เหมือนเก่ง เหมือนเก่งเมาส์เลย
อุ้ยเนี่ยน่ารักเนี่ยมีไซส์เล็กไหม
ไม่มี
เนี่ยน่ารัก
มันไม่มีไซส์เล็กไง ไซส์เล็กหมด
วันนี้จะดูอะไรอ่ะ
ก็ ดูของรถ <laughs> แต่เรามาผิดวันแน่เลยวะ
มันร้อนนะมันไม่มีแอร์อ่ะ
มัน ใช่แล้วทำไงล่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ เสื้อคุณยาย
แล้วคุณยายที่นี่
จาก79ตอนนี้44
<gasps> 79เสื้อผ้าเสื้ออะไรบ้า79
เหมือนเสื้อแมวเลย เกงในติดม่าน
เก่งในติดมาก เสื้อได้ไหม มันเกินไป
นมฝรั่งนี่คือ
เสื้อในก็คือหาไซส์เล็กไม่ได้เลยงงมาก
เนี่ยที่เนี่ยมีเสื้อในเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
28 สี 28 สี เล็กมาก 4 ปอนด์เนี่ย อะไรอ่ะมีระบายด้วย ผ้าม่าน
ชุด
น่ารักอ่ะ น่ารักจังเลย
ชุดนอน อยากได้นะ
อยากได้อะไร
อยากได้เสื้อใน แต่ไม่
แอมซื้อไปจากแถวนี้เหรอเสื้อแอมเมื่อวานอะ
ใช่เท่านี้แหละแต่มันอยู่โซนทางนู้น ตอนนี้มันหมดแล้วเขาล่นมา เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ยไซส์ดีเลยเหรอ
หนาเกิน
ดีนะ
30ดี รอบตัวเล็กนมใหญ่
เออ
ดีแปลว่านมใหญ่
นั่นแหละแต่ของเราอะรอบตัวใหญ่
ของเรามีแต่รอบตัวไม่มีนม
<laughs>
ทำชุดนอนตั้งแต่หน้าหนาว มาดูตอนหน้าร้อนร้อนมาก
อืมเห็นแล้วอึดอัดอ่ะ
เห็นแค่เห็นก็ร้อน
เนี่ยซื้อปีนี้ใส่ปีหน้า
ของ Marks and Spencer อะเสื้อเขาเสื้อผ้าเขานุ่มใส่ดี
เชื่อ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไหมล่ะ
14ก็ยังแพงอยู่ รู้ไหมเสื้อทีมอะตัวเท่าไหร่2 ปอนด์
<gasps>
เสื้อตัวใหญ่ที่อาใส่นอน
ซื้อมา
เสื้อ
ราคาเต็มเท่าไหร่
ไม่รู้อะ จำไม่ได้แล้ว
ต้องรอมันลดเกินครึ่งอะเวลาลดอะลดเวอร์มาก
ของที่มันขายไม่ค่อยได้มันจะลดถูกมาก
อืม
เนี่ยเอาไว้ใส่หน้าร้อนแต่ไม่ใช่ไซส์เรา
ใช่ ไม่ใช่ไซส์ไม่ใช่สไตล์ นู่นไหม
เนี่ยต้องใส่หน้าร้อน แจ่ม
เห็นแต่เนี่ย
เขียวเหนียวซับไหม
ได้นะเบอร์อะไรอะ
แบบนี้เมืองไทย199แค่นั้นแหละ
อุ๊ย บูบีมาก อ่าเบอร์6
สวยเหรอ
ชุดคุณยาย
สวยเหรอ
สวยนะ
ไม่ชอบสี
เออแต่สีมันอันนี้ไปนิดนึงแต่สวยนะไม่แย่
นี่อันนี้ยังจะสวยกว่าอีกเนี่ย
<laughs> ไม่ ไม่สำหรับหนู
หรอ
อย่า
เหมือนตัวเนี้ยคล้ายคราม
ไม่เท่าไหร่ เอาหยอขาสั้น
อุ้ย น่ารักอ่ะ
คุณยายจ๋าจ๋าแต่ก็น่ารัก
น่ารักอ่ะ
เอาไหมล่ะ เอาไหม
ไปส่องกระจกกัน
กดที่นู่น
น่ารักอ่ะ
เคไหม
เสื้อคุณยาย
เบอร์อะไร เบอร์8
เสื้อหมากกระแหล่งอ่ะน่ารักนะเนี่ย แต่มันไม่ใช่ผ้ามันเป็นพลาสติก
ลดแล้วเหลือ22
มันนี่น่ารัก แอมเลือกเก่งอ่ะได้เสื้อสวยไป ตัวนั้นน่ะสวย
ตัวสุดท้ายค่ะตัวสุดท้ายค่ะ
แต่ตอนนี้มันหน้าร้อนแค่เห็นก็ร้อนแล้วว่าไม่อยากจับเลยอะ
ใช่ ใช่
เสื้ออันนี้อีกละเสื้อจีนอีกละเสื้อญี่ปุ่น20 ปอนด์
ปูหนามาก
หวาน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 
เกินไปเจี๊ยบไป
หวาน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  น่ารักนะเนี่ย สาวโบราณ
ไม่เลย ปรี๊ด
สีสันอุ๊ยคนโบราณใส่อย่างเงี้ย สมัย โบราณอะ
เออ เชื่ออะ นี่อย่างนี้อย่างนี้
นี่น่ารักแอม น่ารัก
อืม น่ารัก
อืม
ร้อนชะมัดเลยเห็นแล้วอะ
เนี่ยอย่างเงี้ยน่ารักเนี่ย ใส่สบายเบาๆ7
ใช่
ปอนด์8 ปอนด์
2 ปอนด์เราจะซื้อ
ใส่สบายเบาๆ
แต่2 ปอนด์เราจะซื้อ
นี่หวานหวานแอมไม่ชอบเหรอหวานหวาน
ไม่ เห็นแล้วเข็ดฟันเลย เสื้อเหมือนอาจารย์เลย
หวานหวานสาวหวาน
เจี๊ยบเลย นั่นทางนู้นก็มีนะใส่6 ถึง 8แต่เป็นเสื้อถ้ากางเกงอยู่แค่โซนนั้นนะ
เนี่ยผ้าอย่างเงี้ย50 บาทพอแล้ว
บูบี้ไม่ไหวแล้ว ใหญ่
กระโปรงเหรอ
ใช่
ใหญ่มาก
พับสองรอบอะเราใส่
เนี่ยกางเกงเนี่ยน่ารักเนี่ย น่ารักมาก
อืม
กางเกงเหรอ
ใช่กางเกงแต่ว่าเป็นกางเกงไซส์เล็ก เนี่ยเจนฝั่งเนี้ยสวย
บ้านนอกมากเลยถ้าใส่อย่างเงี้ยดูบ้านนอกทันทีเลยแอม
อ่ะ อ่ะ
สีผิวก็บ้านนอกอยู่แล้ว
ไม่ได้ไม่เข้าใช่ไหม
ใส่ปุ๊บลาวปั๊บ
เข้ากับเราไหมไม่
เอ้าเสื้อคลุมหวานหวาน
เห็นแล้วไม่ชอบตัวเนี้ย
ทำไมอ่ะ ไม่มีลูกเล่นเหรอ
มันสีม่วง
หวานหวาน
สี่วันเกิน อุ้ยจริงๆอยากได้กางเกงอยู่นะแต่แบบ
เกงอะไรอ่ะ
ขามันยาวอะเกงขายาว
นี่อะไรกางเกงเหรอ
ใช่ เออกางเกง
ซื้อไปทำผ้าห่ม
สีน้ำเงินนะสวยมากมีเบอร์8ด้วย
สีนี้สวย
โหแซ่บ มันไม่มีไซส์เราอะ
นี่กางเกงแบบแอมอะ สไตล์แอมอะใส่ไปอยู่ไทยร้อนตับแตก เนี่ย ใส่ไปไทยร้อนตับแตกอยู่ไทยต้องใส่กางเกงช้างอะเหมาะแล้ว
เฮ้ย ใช่
เมื่อก่อนตัวละ50 บาทเองเกงช้างตัวละ45เอง
เชื่อ
อาซื้อราคาส่งเพราะอาอยู่ใกล้โรงงาน ไม่แฟร์เลยเนาะตัวใหญ่กับตัวเล็กราคาเท่ากันอะ
ใช่
คนตัวเล็กขาดทุน
ใช่ถูกต้อง
ได้ผ้านิดเดียว
กินอีกไหมล่ะเราอะกินเยอะๆจะได้รู้สึกว่าไม่ขาดทุน อ่ะเกงขาสั้นที่คุณอยากได้ เขียวเหนียวซับ
สีเขียว
ไปเขียวเหนียวซับ ยังไง อุ้ยมีไซส์เรา
ไหนอะ
เนี่ย
สวยอ่ะ
ซื้อได้ไหมวะ ซื้อได้ไหม โอ้16
แอมรู้ไหมว่าซื้อออนไลน์ได้อะ ถ้าแอมชอบตัวไหนอะแต่อยากได้ไซส์เล็กอะซื้อออนไลน์ได้
ไม่มันจะราคานี้แล้วมัน
ราคานี้ราคาเดียวกัน
มีแค่นี้นะอันเนี้ยคือโละ
นั่นแหละซื้อออนไลน์ได้ บางถ้ามันมีไซส์อุ๊ย
เออใช่อุ้ยอันนี้แหละที่ดูวันนั้นอะ วันที่มาแต่ผมมาดูตัวนี้
น่ารักอ่ะ
ใช่รู้สึกเหมือนกัน
เท่าไหร่
ไม่รู้ เท่าไหร่
16โอ้ยังแพงอยู่
แต่สำหรับหนูก็น่ารักชอบเหมือนกัน
อาชอบ สีแดงนะสุดเลยผ้าม้งอา หาไม่ได้อีกแล้วถ้าเจอแบบนั้นแอมหาเจอแบบนั้นบอกอาด้วยนะแอมไปเจอนะ
ไป ได้ได้
ชอบมาก
แล้วตัวเองทำ
ถูกใจมากสวยมากได้มาตัวเดียว
แล้วทำขาดไปแล้วด้วยนะเฮ้ยแต่สวยจริงอันเนี้ยไม่ติงนางสวยจริง
ทำไมมันถึงลดราคาขาดเหรอ
ไม่ก็โละไงก็โละซีทรงซีซั่น
ไม่มีซิปนะแอม
อ้าวแล้วทำไมต้อง
ยางยืดอย่างเดียวนะ
มันไม่ดีเหรอ
ถ้ายางย้วยต้องเปลี่ยนยาง
อย่าแต่15เลยนะ เนี่ยมุ้งที่มันก็เหมือนมุ้งที่คุณชอบเนี่ยมันไม่
16
ค่อยต่างกับมุ้งเท่าไหร่หรอกเนี่ย
อันนั้นมุ้ง
แต่นั้นมุ้งจริง
ไปไหนแล้วกางเกงตัวเมื่อกี้กางเกงสั้น ใส่อะไร
ใส่6 ค่ะ
ใส่ 6เลยเหรอ
ใส่ได้
อาจจะใส่ได้เหรอ
ใส่ได้ทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ เนี่ย เฮ้ยอันเนี้ยไซส์อะไรอ่ะ ใส่ได้ ไซส์อะไรอ่ะ ตอนนี้คือลือเราลือกันไม่ไหวแล้ว เนี่ยเอาไหม
ได้เหรอ6กลัวมันเล็กไปอ่ะ
อันเนี้ย8
เอา8มา เอาสีนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มี ไม่เห็น
แพงอ่ะ13 12ยังแพงอยู่เลยแอม
แล้วไหนเท่าไหร่ มันลองได้นะ
12 13
มันลองได้ไม่ใช่หรอลองไหมล่ะ เฮ้ยนี่ก็สวยนะ
บอก
ชอบสีอ่ะ
ไม่เอานะขาสั้นอ่ะไม่ชอบ
ไม่เอาก็ไม่เอา
มันใส่ทับกางเกงทำงานเลยไม่ได้มันต้องถอดอยู่ดี อยากได้ที่แบบว่าไม่ต้องถอดอ่ะใส่กางเกงทำงานทับไปเลย
ข้างหน้าตรงนู้นอะ เกงใน ที่ถือเมื่อกี้ อันนั้นไม่ต้องถอดเป็นเกงที่ใส่นอนนะเหมือนเกงวางๆอะ ตัวอย่างนั้นอะเอาเลย หรือจะอย่างนี้
แอมมาดูของใหม่กัน
หรือจะอย่างนี้
อะไร
เนี่ยเอาไหมชอบไหมอย่างเงี้ย
กางเกงไอ้กองกำลังกายมีแล้วเนี่ย
แล้วเราได้แล้วเหรอเนี่ยเราเอาเลยเหรอ
สวยๆ 89 ปอนด์ แคชเมียร์ ผ้าแคชเมียร์
มันดียังไงเหรออธิบายให้ฟังหน่อย
แคชเมียร์ขนแคชเมียร์ขนสัตว์อะ ตัวแคชเมียร์
หรอ
เออเอาลวง
ดูยังไงวะว่าแบบ
ก็นี่ไงมันบอกไงแคชเมียร์
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเวลาเราจับอะมันก็ไม่ต่างกับตรงนั้นเท่าไหร่
มันนุ่ม แล้วมันซักเครื่องได้ด้วยมั้งตอนนั้นเห็นโมเมรีวิวอยู่ ปกติแคชเมียร์ซักมือเท่านั้นแพงแล้วมันต้องซักมือ เนี่ยแอมซื้ออย่างเงี้ยคุ้ม ตัวเดียวจบ
อืมอืมอืมที่เคยบอก
เอาสีอะไรดี
เอาเลยเหรอ
ไม่เอาลองมันลด
คิดว่าเอาเลย
นี่ไงสีดำก็ได้
สีเขียวเหนียวซับปะล่ะ
สีครีมก็ได้
ชอบไม่ใช่หรอสีเขียวเหนียวซับนู่นอะ
เขียวนั้นน่ะหรอไม่ชอบ ถ้าเขียวอาจจะเอาเขียวนี้
ใช่เหมือนกันเขียวเขาเรียกว่าเขียวปลอด
เขียวเหนียวซับ
เขียวปลอดภัย เออน่ารัก
หวานหวานผู้ดีหวานหวาน หวานไม่ไหว
แต่ไม่ซื้อนะไม่ลด ขออนุญาตไม่ซื้อ
เดี๋ยวขอกลับไปซื้อที่ไทย ที่ไทยอ่ะ120 150สมัยนี้ก็คงแพงแล้วล่ะแต่สมัยก่อนถูกมาก
เออ แล้วเราได้แล้วเหรอ
แอมไปจ่ายตังค์ไปกินกาแฟกันจะหมดเวลาเบรกละ
เราได้แล้วเหรอ เราได้กันแล้วเหรอ
ฮะ
เอานี้เลยเหรอ
อืม
เอาเหรอ
อ้าวแอมจะเอาอ่ะ
มันสีขาวนะ
อ้าวแล้วแต่อยู่อ่ะ
โอเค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  อ่ะจ่าย
ใส่แล้วห้ามนั่ง
คุณจ่าย Hi.
No, I was just going to give you a little discount because you've been kind enough to bring this back.
10
So we're doing These are non-refundable and non-exchangeable, okay?
โอเค25เท่าไหร่สักอย่าง เอาอะไร กาแฟหรืออะไร
กินอะไรไหม
กินอะไรอ่ะ
กินชีสแล้วกันชีส
มี
อ๋อ tuna melt เอาไหน
ไม่เอา
มูสของ you อะ
ฮะ
มูสของ you อ่ะ
เคยกินไหมอ่ะ
นู่นนะมูส you อ่ะ
อร่อยไหมเคยกินไหม
ไม่เคยเอาดิ
อยากลองอ่ะ
เอาโน้นแอมเอามูสเออ สู้อันละ
โคโค่พอต
ของแอมอันนั้นอันละเท่าไหร่
อันละไม่กี่พี หกถ้วย95 พี
อันนี้อันละสามอันของแพง
อันเดียวเกือบสาม
แอมเอา drink ไหม
นี่ไงดิ้ง <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มูสนะ จ๊ะทุกคนซื้อที่ออดี้เท่าไหร่นะหกขวด ก็หาย
Hi. Eat in please. Can I have a white coffee please?
White coffee? Pamela, can you jump on please now? Yeah, got a queue. So we've got one white coffee, any other hot drinks? You waiting? Just one, yeah. Okay. 8:40 then, please.
น่ารักอ่ะ ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมเอ่ย
อะไร
อังกฤษ อังกฤษอังกฤษ อัง White coffee
It's me. Yes. ตอนนั้นซื้อไปแต่ไม่ใช่ร้านนี้ มีสามอัน แล้วหยิบไปให้เพื่อน เพื่อนบอก อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวไปล้างมือก่อนทำตก เพื่อนคนจีนแอนนาแอนนี่
หมายถึงเราทำตก
ทำตกทำของน้อง ตก
sorry sorry
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย คิดอย่าเลยคนเดี๋ยวน่าล้างมือก่อนทำของตกกินเดี๋ยวเราไม่ได้กิน
สงสาร สงสารเลย
Sorry.
เราพอจะไปยืนฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นไหม
เราจะได้ละ
ถั่วอะไรอ่ะ ถั่วไส้ช็อกโกแลตเหรอ
ถั่วที่เราปลูกอ่ะ
ฮะ ข้างในเป็นไส้ปะ หรือไม่
ข้างในเป็นถั่วแล้วก็อันนี้ ข้างในเป็นถั่วแล้วก็เป็นช็อกโกแลตเคลือบ แอมน้ำมะม่วง2 ปอนด์ 40
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปกินที่บ้าน โอ้ยน่ารักเนาะชอบอะโซนเนี้ย
ชอบมาร้านนี้เพราะว่าแอร์เย็น